สวัสดีค่ะนัน AF10 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หงหยก AF10 ค่ะ
วันนี้พวกเราก็จะมาขอขอบคุณนะคะกับเอ่อหลายๆคนที่ช่วยโหวตนะคะในหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่นะคะ
ค่ะ
นี่ถูกเว้ย
เห็นว่ามีการจัดอันดับคู่จิ้นกันบ้าง ยังไงก็เป็นกำลังใจช่วยโหวตให้นันต่อไปด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณครับ
ก็เขาบอกอะไรนะต้องเป็นภาษาอังกฤษด้วย
เชิญค่ะเต็มที่เลยค่ะ
เชิญค่ะ
ไม่เป็นไร
เชิญ ค่ะเชิญค่ะ
Thank you teacher see you
เชิญเชิญ
tomorrow แย่งซีนนิดหน่อย แย่งซีนเป็นสีข้างหลัง ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเรา AF10 ทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนค่ะ
เอา เอาภาษาอังกฤษอ่ะ
ฝั่งนี้
เอาสิพูดสิอินเตอร์นี่เขาอินเตอร์นี่พม่าไม่เกี่ยว เป็นเด็กพม่าพูดไปพูดไม่ได้
เอา
เร็ว อินเตอร์อ่ะเฮ้ยใช้ความรู้อยู่มงเทพอินเตอร์มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อน
พี่ว่าอย่าเลยเดี๋ยวมันจะยาก ไปแล้ว
ไปเถอะถ้างั้นเอาไงกลับบ้านแล้วนะไม่ต้องรอนะ ไม่ใช่หมายถึงกลับเลย
บ๊ายบาย
ใจร้ายหิวแล้วนี่
หิวกินเลย
ของใครของพี่นันปะ ของพี่นันของใครพี่ของ มันมีโทรศัพท์พี่นันอยู่ใน ได้สตาร์บัคด้วย